เปิดโฉมหน้าลูกสาว3ใบเถาของไทด์ เอกพันธ์ แต่ละคนสวยน่าหวงมาก เปิดโฉมหน้าลูกสาว3ใบเถา น้องใบเตย น้องใบตอง และน้องมู่หลานของไทด์ เอกพันธ์ แต่ละคนสวยน่าหวงมากจริงๆ อยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับไทด์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญูเช่นเดียวกันกับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์พี่ชายฝาแฝดเราจะเห็นว่าทั้งคู่มักจะควงคู่กันไปออกงานช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคู่พี่น้องจิตอาสาที่มีประชาชนรักกันอย่างมากมายโดยในชีวิตส่วนตัวทางด้านไทด์ เอกพันธ์แต่งงานกับคนึงนิตสิริพงศ์พี่สาวของนิ้งกุลสตรีจนมีลูกสาวด้วยกันทั้งหมด3คนได้แก่ฝาแฝดน้องใบเตยน้องใบตองและน้องมู่หลานล่าสุดทางด้านไทด์ เอกพันธ์พาลูกสาว3ใบเถาไปช้อปปิ้งในวันว่างเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ของไทด์ เอกพันธ์ที่ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆจะน่ารักขนาดไหนนั้นตามไปชมภาพกันเลยค่ะ